สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ J Dang มาทำความสะอาดวัดซอยเพิ่นกินข้าวเที่ยงเพิ่งมาค่ะ <coughs> J Dang ก็ได้ลงไปแล้วคลิปหนึงผู้ใดอยากฝากซื้อว่างไว้ใต้คลิปซื้อที่ชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดไว้ใต้คลิป J Dang สิได้จดมาในงานปฏิบัติธรรมต่อชะตา J Dang มาจอดกินข้าวแล้วมาจอดรถไว้นี่พ่อเต้าเอาหน่อย <coughs> จอดรถเดือนนี้เลี้ยวเห็นเต่ามาเบิ่งเลขน้ำกัน มึงดู เต่าตัวมือว่านนี่บ่ <coughs> มือว่านเดี๋ยวไปปล่อยสาละเด้ เออตัวเก่านั่นบ่ แม่นบ่ โอ้ ตัวเก่าอีหลีตัวมือว่านนี่ มือว่านก็ไปปล่อยสาแล้ว
เต่าหน้า
พุ่นพุ่นน่ะแม่น มือว่านนี่พ่ออยู่หม้องเฮ็ดห้องน้ำ บัดนี้ข้อยไปปล่อยสาพุ่นนี่
ปล่อยเพิ่นก็มาคือเก่า
อืม โอ้ มาคือเก่ามื้อวานพ่อเลข มื้อวานพ่อเลขแล้วไปพี่ คือขึ้นมาอีก
โอ้ยเพิ่นก็ไปหาอยากหากินไปเรื่อยๆเนาะ
ฮะ มาไกลแท้เอาไปปล่อยหนองน้ำพุ่นเลียวไกลๆพุ่นน่ะ
น้องได้ก็มาไป
อืม
เบิดตัว
โอ้ ดูจะเบิ่งเลขเห็นบ่ มาให้โชคบ่เพิ่นมาโมทนาบุญเฮาเห็นอยู่ใต้ข้างเมื่อวานนี่เก้าเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดนี่ล่ะ
อะไรล่ะ อืม
นี่นี่นี่ใต้ข้างนี่เบิ่งดู นี่ ใต้ข้างนี่แม่เมื่อวานนี่
อืม
นี่แม่ขอยว่ามันเก้าเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดนี่ล่ะ เอ้ยจับง่าย จับนี่ นี่แม่ขอสิเบิ่ง โอ้หมากะเฮา งับมือซะละนี่แม่นี่แม่นี่แม่ นี่แม่
เจ้าอย่าไปนั่นใกล้ปากเลยเด้
<laughs> นี่แม่คือเก้ามองดำๆใต้ข้างนี่แม่ ว่าเก้าเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดแล้วค่อยว่านี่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 
อืม
เมื่อวานนี่เห็นอยู่นี่ ยังขึ้นมาอีกอยู่เอาไปปล่อยตั้งไกล
ไปเรื่อยเบิดนั่นล่ะไปหากิน
รออ้อมอยู่นี่ล่ะที่
ว่าซั่นสิว่าเต่ากินผักบุ้งบ่อ้อมไปืเบิดนั่นล่ะไปเบิดทั่ว
อ ม สิมาให้โชคบ่คือขึ้นมาดูแท้ อืมตาเหลี่ยมม่องม่องอยู่ เบิ่งค่ะท่านผู้ชม หมู่บ้านนี่ อุตส่าห์บ่ลงคลิปดิหมู่บ้านนี่ ถ่ายเอาอยู่แต่ว่าบ่ได้ลง มื้อนี้ขึ้นมาอีกแล้ว สิอยากให้แท้ ให้ตัวใด หมู่บ้านเห็นอยู่หม้องใดบ่ ขึ้นหนึ่งศูนย์ แต่ว่าเห็นอยู่ใต้ข้างนั่น ท่านผู้ชมสิเห็นตัวใด เที่ยมีโชควาสนาเนาะค่ะเนาะ คือบ่หมู่บ้าน ท่านผู้ชม สิเป็นศูนย์เก้าบ่ ศูนย์เก้าหรือแปดเก้าหรือสามเก้า สิมาให้โชคอีหลีบ่ ปู่เอ้ย คันสิให้โชคเอาหัวออกอีกดู ถอดหัวออกอีก แม่นอยู่บ่นี่ แปดเก้าบ่วิเอาหัวออกดูคันสิให้โชคน่ะ เอาหัวออกอีกเด้อ โผล่หัวออกอีก แปดเก้าหรือศูนย์เก้า หรือสามเก้า อืม เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปแล้วนะ สิตัวนี้บ่ สองบ่ท่านผู้ชมสองบ่ โอ้ยมีโศกเด้อมีโศกเด้อปู่เอ้ยปู่จ๋า มื้อนี้มาทำความสะอาดวัดไว้งานปฏิบัติธรรม คันสิให้โชคอีหลีกะ เอาไปปล่อยแล้วนะ มาตะหม่องเฮ็ดห้องน้ำพุ่นน่ะ เจ๊แดงเฮ็ดห้องน้ำให้ปู่งามงาม อุ้ยคือเลขหาเขียนไว้ค่ะท่านผู้ชม คือเลขหาเขียนไว้นี่ อืม ปู่ให้ละบ่ ห้าสามบ่ เห็นชัดๆเด้อเห็นอยู่หม่องดินไหนหม่องหนึ่ง ให้เป็นเลขเด้อ เบิ่งดูตาเป่าดู โอ้ เบิ่งในโทรศัพท์คือหาค่ะ หาคือเขียนไว้เลยคือไม่ขีดไว้เลย ดูข้อออกดูปูกันสิมาให้โชคอีหลีน่ะ ดูข้อออกอีกดู เลขหาอีหลีเหรอคะ เลขหาอีหลี อันนี้คือเลขสองนี่ เลขสองเขียนคือสีดำ อันนี้เป็นเลขหาคือเขียนสีขาวขาว หาสองบ่ แต่เบิ่งตัวนี้คือจังเป็นศูนย์เก้า ปู่เอ้ยสิเป็นตัวใดเนาะ มาให้โชคบ่ ขันมาให้โชคโดข้อออกอีกดูปู่ โดข้อออกอีก วิโดข้ออีกว่าสิตกรถเด้สิตกรถ สิโดข้อออกไป บ่ พุ่นน่ะหมู่บ้านนี่อยู่พุ่นค่ะท่านผู้ชมพูนอยู่หลังกุฏิปู่หม่องเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำบัดนี้ จ้แดงก็ถือไปปล่อย ไปปล่อยสาแล้วพุ่นน่ะ ไปปล่อยสาเต่ามาให้โชค มาเบิ่งเลขดูนี่ ล่ะ ป้อนหัวออกมาล่ะก็ว่าสิให้โชคบ่ป้อนหัวออกมาล่ะ นี่
เอาแม่เอาแม่พี่เอาแม่
มื้อมื้อวานนี่อั่น แล้วมื้อวานอยู่หน้าห้องน้ำพุ่นที่ตะข้านเขาไตรถหวน
อุ้ยเอางดก็ได้
แปดสองหกหนึ่ง เลขหวนน่ะ
อืม
บัดนี้ เฮาละจับไปปล่อยพุ่นหวนทายเอาเลขแล้ว
อ้วนเด้
เฮาละจับไปปล่อยสงสารนี่เมื่อกี้มาจอดรถเห็นอยู่นี่เห็นอยู่ต้นหน้ารถเฮานี่
ตัวเก้าบ่
กลับมาหาอีก
ตัวเก่าตัวเก่า
เป้าสามสันตัวนี้
อืม
อืมเพื่อความจำ
ตัวสองสาม
ข้อทองมันปิดกันด้วยพี่
เห็นเลขหาอยู่หมองนี่เอาว่าน่ะกับเลขสอง
เบ็ดเด้อ คนสวยคนงาม
ตัวเก่า
ยี่หล่าคนงามให้แม่เบิ่งเห็นเด้อลูกเด้อคนเตาเอ้ย
เป็นตัวใด
ว่ามีวาสนาพ่อกูเนี่ย
นี่แล้วเว้ย เห็นบ่
อืม
จังไดขึ้นมาพูนอยู่สาพุ่นดิ
บ่
คือขึ้นมานี่แสดงว่าเพิ่นเที่ยวนี่เนาะ
เจ้าปล่อย เที่ยวนี้
เที่ยว
เพิ่นสลาดเพิ่นมาอยู่วัด
อืม จักมันหยังกระดอง บาดเบิด
ถือเคียงตัดหญ้าบ่
สิเป็นหลายปีแม่นเอออาจจะ หมดอยู่นำหมู่นี่หลายปีละมั้งแต่ว่าสิเป็นเต่าน้อยเนาะ
อืม
เห็นแล้วเลขนั่นน่ะนี่นี่นี่อือ
บ่
เห็นห้าเห็นสองเท่าเลยอยู่นี่นี่นี่ นี่สอง เป็นเลขสอง ตัวนี้ก็เป็นเลขห้า ตัวนี้ก็เป็นศูนย์เก้า นี่ล่ะ ศูนย์เก้าหรือสามเก้า ให้โชคแล้วก็ไปเด้อค่ะเด้อ เอาสิไปใส่บัดนี้ เอาไปบ่องเก่า ย่างมาแต่ทางใดเมื่อกี้นี่ ย่างมาแตะกูดปูพุ่นล่ะ ว่านเจออยู่พุ่นเนาะ นี่เพิ่นย่างอยู่นี่ว่าหั่น ไปสิไปไสบัดนี้ เอาไปอัน อ๋อห้อยเพิ่นย่าง ห้อยเต่าย่าง ไปบัดนี้ไป ไปย่างดู ย่าง ไป น้องน้ำก็อยู่ไกลๆพุ่นยังได้จังขึ้นมาเที่ยว คือบ่ไปเที่ยวทางอื่นคือบ่ไปอยู่น้ำ หืม ย่างไปปานคน คิดเบิ่งแล้วบ่เท่าใด คิดแล้วย่างสร้าง ฮะ
จะสิไปถามราคาเบิ่งตีออกมาแล้ว
ตีออกมาแล้วไปถามราคา
จะไปจำไปเบิ่งราคาเหล็กมันหา
อืมจังสิได้คำนวณออกมาว่าหลังเท่าใดติ
เออ จะได้คำนวณมาว่าสิตกหลัง
เอาค่ะท่านผู้ใดท่านผู้ชมผู้ใดอยากสร้างศาลาปฏิบัติธรรม เจ้แดงจองไว้หนึ่งหลัง ให้เดือนสกาวมาปฏิบัติผู้ใดอยากสร้างก็มาปฏิบัติธรรมสร้างเป็นชื่อของเจ้าของเนาะถึงยามมากับมาปฏิบัติธรรมก็ได้มาพักอาศัยเป็นของเจ้าของหรือสิให้ปู่หรือสิให้ท่านอื่นถ้าเจ้าของบ่มาเนาะ
อยากอยู่มุมใดก็หามไปได้
เออ อยากอยู่มุมใดก็หามไปได้บ่แม่นไม้เด้เพิ่นสิเฮ็ดเหล็กอันนี้เฮ็ดไม้ชั่วคราวให้ปู่
ไม้มันหนัก
ทำด้วยเหล็กเนาะค่ะเหล็กโป่ง
เครื่องมันหายากเครื่องมันบ่งามบ่ได้หลับไปเลี่ยมมันคันเหล็กมันเขาเป๊ะโลด
แล้วก็ อืม ไม้อัดแผ่นเดียวเนาะ
อาแผ่นเดียว
บัดนี้ก็มาแอ้มก็มาอยู่ เฮ็ดอยู่ชั่วคราวยกไปไสได้
เฮ็ดซื้อรถเพิ่นนี่นี่ประตู
ไว้ให้แม่ขาวเฮานอน
มีเปิดหน้าต่างฟองเยี่ยมน้อยให้พร้อม
อืมหน้าต่างจักอันเดียวทั้งหลังเนาะพ่อ อืมกับประตูหน้าเอาซ้ำนี่ล่ะ
ทำนี่ก็พอดี
เฮ็ดให้เดือนสกาวหลังหนึ่ง
กันเอาเหล็กมามันก็สิแล้วง่ายกว่านี้
วันปีใดเจ้าของมาอยากปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์ ข้ามคืน เข้าพรรษาออกพรรษาวันพระก็มาอยู่วัดได้เนาะ
พระก็มาจำศีลก็อยู่กุฏิ
จำศีลก็อยู่กุฏิเจ้าของมามาไก่คนอื่นอยู่เนาะ
ได้ ไป
เฮ็ดไว้หลายๆหลัง จองได้เด้อค่ะท่านผู้ชมสิจองหลังเดียวหรือสิสมทบก็ได้เนาะ เขามาสมทบ งบประมาณเท่าใดก็สิได้สร้างไว้เท่านั้น เอาเอาโครงเหล็กเบิดเด้อค่ะอันนี้อันนี้ไม้
ไม่เฮ็ดหลังเดียวนี่ละ
อืมไม้เฮ็ดหลังเดียวนี่ล่ะ
ไม่บ่มีแล้วไม่เพิ่นเบิดแล้ว
สร้างเพิ่นเฮ็ดให้ฟรีแต่ว่าเพิ่นเอาบุญ แต่ว่างบประมาณ หลังละห้าพันบ่เกินห้าพันเนาะ
ประมาณ
คำนวณเหล็กออกมา
ประมาณ
ใส่เหล็กโป่งเฮ็ด แม่ชีก็สิได้อยู่พระก็สิได้อยู่คันมันหลาย แต่เจ๊แดงจองไว้หลังนึงแล้ว ฮอดยามวันพระมาเข้าพรรษาไผอยากมาอยู่ก็มาอยู่ได้เนาะ ทำความสะอาด ไว้งานปฏิบัติธรรมผู้ใดอยากส่งรายชื่อเข้ามา ชื่อและที่อยู่เอ้ยชื่อ ส่งเข้ามาฟรีได้อค่ะสิจดให้ สวดมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุเสริมดวง วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่หก ของทุกปีค่ะ ส่งรายชื่อเข้ามาก็สิ ใส่กับธูปเทียนแล้วก็ไปไว้ในจานมันก็สิสวดให้ ซั้นก็เอาแขวนนำ ด้ายสายสิญจน์ นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยถูกหวยรับปีใหม่นี่เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม จบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ